ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับผมสำหรับชาวเทรดเดอร์ที่ติดตามผลงานเทรดของผมนะครับผม <coughs> โปรเจกต์ปั้นพอร์ตหกร้อยเหรียญนะครับผมอืมเอาบานี้มาอืมแผนออเดอร์ที่สองนะครับผมผมได้เข้าไปเมื่อวานนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมวันที่เก้าเดือนสิบนะครับผมเออสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับออเดอร์ที่สองออก ศูนย์จุดสี่เก้า ที พี ออกมือได้สามร้อยสี่เหรียญนะครับผมในตรงนี้ยอดคงเหลือก็เหลือแปดร้อยกว่าเหรียญนะครับผมอืมอันนี้เป็นออเดอร์ที่สองนะครับผมออเดอร์หรือแผนที่สองนะครับผมเออที่ผมเข้าไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับผมอืมอันบัดนี้มาเบิ่งออเดอร์ที่สามนะครับผมออเดอร์ที่สามผมเข้ามื้อนี้นะครับผมในตรงนี้มีโซนในตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเดี๋ยวผมให้อัพเออเดี๋ยวผมอธิบายในตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไล่อธิบายให้ฟังนะครับผมอันนี้ออเดอร์ที่สามครับ เอส แอล ไปครับอืมเทื่อแรกหันผมว่าสิตั้งตั้ง เอส แอล ร้อยเหรียญเนาะครับผมบัดนี้เราได้กำไรมาแล้วเราก็เลยมาขยายพอร์ตออกไปให้เป็นกลับไปสู่อัน เอส แอล ร้อยยี่สิบเหรียญเหมือนเดิมนะครับผมออเดอร์ที่สามนะครับผมเออ เอส แอล ไปหนึ่งร้อยสิบเก้าเหรียญนะครับผมออก ศูนย์จุดศูนย์จุดสามสี่ ล็อตนะครับผมเออคงเหลือ เอส แอล ไปแล้วก็เหลืออยู่หกร้อยแปดสิบเจ็ดเหรียญนะครับผมอืมอันนี้ก็เอาบานี้มาอธิบายเป็นทีละขั้นตอนนะครับผมเออผมเมื่อวานนี้เป็นหยังคือเข้าออเดอร์ที่สองนะครับผมเออเป็นหยังเอาผมก็มาเริ่มมาเริ่มกันในตรงนี้เลยนะเออเดี๋ยวมาเริ่มกันตรงนี้กันอันที่เฮาวิเคราะห์ไปวันวันวันเสาร์นะครับผมว่าเออเฮาสิเข้าในแผนนี้นะครับผมถ้ามันทะลุขึ้นไปเออเราสิรอย้อน retest ในตรงนี้เนาะอืมย้อนลงมา retest ตัวแผนที่ตรงนี้เนาะเออแต่มันบ่ย้อนครับเออเนื่องจากเป็นข่าวครับผมมีข่าวของสงครามอิสราเอลนะครับผมอืมทองกับพุ่งเปิดแก็บเลยครับผมกลายเป็นเออนี่แหละคือทองคำแลนแลนพอข่าวนอกตารางนะครับผมเป็นข่าวเออเป็นสงครามของอิสราเอลนะครับผมอืมอันนี้ก็ก็ถือว่าเราตกรถไปแผนที่ที่เราวางแผนไว้ทางใต้นี่เราได้ก็ถือว่าถึกลบไปนะครับผมบาดนี้ผมมาเห็นในตรงนี้นะครับอืมแผนที่สองที่ผมเข้าว่านนี่นี่แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้มันมีการเอ่อหลุดหลุดสวิงเอหลุดโซนตัวนี้ขึ้นไปเนาะครับผมอืมโซนตัวนี้ เอ่อโซนขึ้นไปนี้แล้วย่อ retest นะครับผมผมคิดว่ามันต้องย่อ retest แน่นอน ผมก็เลยรอเข้าในตรงนี้นะครับผมในโซนตรงนี้ โซนตรงนี้อ้างอิงมาจากหยังครับผมเราเข้ามาเหลียวเบิ่งข้างหลังนะครับผมมีปลายไส้ในตรงนี้นะครับผมเอ่ออันนี้หนึ่งจุดจุดโซนนี้ปลายไส้ในตรงนี้ ผมคิดว่าเออมันต้องย่อ retest ใน ในปลายไส้ตรงนี้แน่นอนเพราะว่าตรงนี้ต้องมีโซนอย่างบางอย่างเนาะเออเราก็เลยต้อง เออต้องลองเอาเป็นอ้างอิงเบิ่งเออแล้วมาเหลียวมาเบิ่งทางหลังนะครับบัดนี้มาเบิ่งทางหลัง ว่ามันมีโซนหยังที่สร้างเคยสร้างไว้เนาะเออ ที่มันสิกราฟที่สิ สามารถย่อลงมา retest ได้เนาะครับผม โอเค มาเห็นละเออนี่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  เอามาเบิ่งนี่แถวนี้นะครับผม ตรงนี้มีโซนนะครับ นี่เห็นเส้นสีฟ้าเนี่ยบ่วะเออนี่ละ มันสิเป็นโซนกรอบสีฟ้านี่เนาะครับผมผมมาไล่หาโซนนี้เออนี่ เส้นสีฟ้านี่มันมีเออมีนัยยะของมันเนาะครับผมมีการสัมผัสหลายหลายครั้งเนาะเออถือว่าเส้นสีฟ้านี่กลายเป็นโซนที่มีนัยยะที่เป็นโซนที่สำคัญที่มันสิเออมีการเขาลงมาแตะแล้วสามารถเด้งได้เนาะเออนี่คือผมอ้างอิงจากโซนทั้ง อดีตเนาะครับผมอดีตของที่มันเคยสร้างโซนไว้เนาะครับผม เอามาเบิ่งกราฟปัจจุบันเนาะครับผมกราฟปัจจุบัน เดี๋ยวเบิ่งอ่า นี่ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะครับผมมันก็มาแตะสีเส้นสีฟ้านี่เนาะครับผม แตะเส้นสีฟ้านี่ก็ตัวนี้ก็เป็นปลายเทียนให้เอใส่เทียนในตรงนี้นะครับผม ผมก็ไล่เออลองไล่โซนเออตีเส้นอีกเส้นหนึ่งนะเออเป็นเนื้อเทียนติดกับเนื้อเทียนในตรงนี้นะครับผม ก็เลยเป็นโซนที่มาของโซนตัวนี้นะครับผม เอส แอล ก็หน่อยน้ำครับผมสามารถรีด อาร์ อาร์ ได้เนาะได้ เอส แอล ได้ สองร้อย จุดนะครับผมเออสามารถ ที พี ได้เออรีด อาร์ อาร์ ได้ดี <coughs> ก็เลยได้ออกล็อตหลายนะครับในจุดในออเดอร์ที่สองเนี่ยนะครับผม เอาจุดข้อบุกเออข้อที่ข้อผิดพลาดไปสำหรับตัวผมนะครับผม เอาอีกแล้วครับอีกเช่นเคยครับผม ปิดก่อน ที พี ครับผม ผมปิดมาตั้งผมปิดเห็นเส้นสีขาวนี่ว่าครับนี่แหละเออที่ผมปิดไปเพราะอย่างครับ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวผมให้เบิ่งตรงนี้ <coughs> ผมเขียนรายละเอียดในความรู้สึกผมไว้อยู่ นี่นะครับ <laughs> นี่ครับผม ปิดก่อน ที พี เพราะความกลัวกลัวไม่ได้กำไรและไม่ทำตามแผนรู้ทั้งรู้ว่ามันมีผลกระทบในระยะยาว เราจะอยู่รอดตลาดเอ้ยอยู่รอดระยะยาวไม่ได้ อืม ใช่อยู่มันได้สามต่อหนึ่งแล้ว แต่มันผิดวินัยในระบบเทรด อืม จงแก้ไขซะ เออ นี่คือเขียนให้เจ้าของเบิ่งนะครับผม <laughs> เอาอีกแล้วครับผม เออ ผมเฮ็ดเป็นหลายเทื่อแล้วนะฮะ เออ แบบว่า เออ มันสิ ผมรอ ที พี บ่ไหว เออ รอ ที พี บ่ไหว เออ เป็นหลายเทื่อแล้ว เทื่อนี้ผมก็ยังเป็นอีก โอ้โห เอามาเบิ่งออเดอร์นี่กับผิด โอ้ คันถ้าผมบ่ปิดตัวนี้ผมได้หลายแล้วเงินน่ะ เออ แล้วก็มาตัวก่อน ก่อนผมเปิดอัน ก่อนผมเปิดโปรเจกต์นี่ก็ ผมก็มาปิดตรงนี้นี่ เออ ในแผนที่ผมเล่น เล่นอันแบ็ค แบ็คเทสโซนเจ้าของ เออ ผมเล่น เออ เก็บเงินน่ะนะ ก่อนสิมาเปิด มาเปิดโปรเจกต์นี้เนาะครับผม เออ ก็เลยปิด ปิดสั้นอีกเหมือนเดิม อันนี้ก็ได้ มาปิดอยู่ตรงนี้แหละ ผม sell ในจุดนี้แหละ ไปได้ไปใส่ก็มาปิดตรงนี้ <laughs> สุดท้ายมันก็ลงมาพี่ ผมก็ตั้ง ที พี ไว้อยู่ สุดท้ายมันก็ลงมาหา ที พี เออ มันก็เลยเสียไป โอ้ ผมก็ อืม เอ้า ผมสิเฮ็ดจั่งใดวะ ผมต้องเอาจั่งจั่งซี้ ผมเลยคิดว่า เออ ถ้าเข้าออเดอร์แล้ว ถ้ากราฟมันไป ไปแน่แล้วนี่ ผมสิเลื่อน เอส แอล มากันทุนไว้ เออ แล้วปล่อยให้มันรัน ที พี ไปเลย เออ เออ ที่ ซี ที พี หรือ ซี เอส แอล ถ้า เอส แอล ก็คือว่ารุ่นฟรีไป เออ ถ้า ถ้า ที พี ไป เออ คือได้กำไร เออ จั่งซี้ล่ะ เออ เอา อันนี้ผมบอกเจ้าของไว้นะ เออ เอาเพื่อไปแก้ไขในอันจุดนี้นะครับผม เอามาออเดอร์ที่สามนะครับ บัดนี้ออเดอร์ที่สามผมก็เห็นโซนในตรงนี้นะครับผม โซนในตรงนี้มันเป็นโซนในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับผม เอส แอล เรียบร้อยแล้วครับผม อืม เพราะว่าโซนตัวนี้รับบ่อยู่ครับผม แล้วผมก็มีแผนซ้อนแผนนะครับผม มีอีกแผน แผนที่สองครับ แผนที่สองคือรอให้มัน รอให้มันเด้งลงมานี่นะครับผม นี่ เดี๋ยว เอา เอาไหมไหม จั่งซี้นะครับผม นี่ รอให้มันเด้งลงมาโซนเก่านี้นะครับผม แล้วก็รอให้มันเด้งขึ้นขึ้นไปนะ อืม อันนี้คือเป็นแผน แผนที่สองนะครับผม เออ ที่ตัวนี้คือ เอส แอล ไปแล้ว ตัวนี้เป็นแผนสำรองนะครับผม เออ แต่ถ้าแผนนี้ทะลุไปแล้วก็คือจั่งใดนะครับผม เราก็รอให้มันลงมาเลย เออ แล้วก็รอให้มัน retest ขึ้นมา รอมันเบรกโซนขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็รอมัน retest อีกเทื่อนึงครับผม รอ retest แล้วเราจั่งเข้า buy เนาะในตรงนี้ แต่ถ้ามันสิไปต่อนะ แต่ถ้ามันสิบ่ไปต่อมันก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คงขึ้นมาบ่ยืน ยืนบนเหนือโซนตรงนี้เนาะ มันแล้วมันก็สิลงต่อไปเลย เออ อันนี้เป็นแผนนี้เนาะครับผม มันสิไปแบบนี้แหละ แล้วก็ไปแบบนี้ เออ เนาะ เออ เอา จังซี่แหละครับผม เออ แต่ถ้ามันสิไปต่อมันต้องขึ้นไปยืนตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็เราก็รอ retest ในตรงนี้นะครับผม <coughs> อันนี้เป็นแผนที่สองนะครับ <coughs> เออ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแผน ตัวนี้เป็นแผนที่สองนะครับ แผนที่หนึ่งตัวนี้เรา เอส แอล ไปแล้วนะ เออ อันนี้ผมตีเส้นเล่นๆซื่อๆนะครับว่ามันสิเป็น pattern บ่ เออ แต่มันเป็น pattern บ่ได้นะครับผม เพราะว่ามันเบรกออกมาแล้ว ก็เลยต้องเล่นตามโซนเหมือนเดิมครับผม โอเคครับ มื้อนี้บ่เว้าหยังหลายครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวครับผม เออ มาอัปเดตราคาทองคำการเข้าเทรดในผลงานเทรดของผมเนาะครับผม เออ ถ้าผู้ใดมักหรือสิเข้าตามแผนผมก็ได้นะครับผม อันนี้คือแผนนี่แหละเหลือแผนที่สองเนี่ยเนาะครับผม เออ ที่เราสิเข้ารอเข้าแผนที่หนึ่ง เอส แอล ไปแล้วในจุดนี้ ในของออเดอร์ของวันนี้ เออ เออ ออเดอร์เมื่อวานนี้ ที พี ไปนะครับผม เออ ที พี ออกมือเลยครับ เพราะความกลัวครับ เออ ได้สามตัวหนึ่งครับ ได้สามร้อยเหรียญ ก็คิดเจ้าของก็คิดไว้ โอ้ ได้เงินหมื่นหนึ่งแล้วเลยปิดเลยไปเลยนะครับผม แต่ผมตั้ง ที พี ไปได้ประมาณสองหมื่นกว่านี่นะครับผม อันนี้ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับผม อันนี้ เออ ประมาณพันกว่าจุดนะครับนี่ พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าจุดนะครับผม อืม อันนี้ก็ต้อง <coughs> ต้องเตือนเจ้าของใหม่อีกเทื่อนึงนะครับผม อันนี้ผมแก้ยังบ่หายอยู่นะครับผม แบบว่า เออ ปิดก่อน ที พี เนาะครับผม เออ ปัญหาของผมในตอนนี้ เรื่องระบบเทรดผมบ่มีปัญหาเท่าไหร่แล้วครับผม แต่ที่มันไปตามแผนของเราแล้วนี่ เราสา เรามักปิดก่อน ที พี เนาะ เออ อันนี้ก็ว่ากันไป เออ โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจทั้งเพจและช่อง YouTube ของผมนำด้วยนะครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ สิบ ตุลาคม ในเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบสามนาทีนะครับผม เป็นเวลาของเกาหลีนะครับผม โอเคครับ อืม นี่แหละแผนที่สองเด้อ อย่าลืมเด้อครับผม เออ แต่ถ้ามันหลุดลงมาเราก็ต้องถ่ายมันยืนขึ้น retest ขึ้นยืน เออ retest ขึ้นยืน เออ ยืน ยืน ยืนอยู่เหนือโซนตรงนี้ ยืน ให้ยืนให้มันยืนเหนือโซนเด้ แล้วเราค่อยเข้า buy ในจุดนี้ อืม แต่ถ้ามันลงมาบ่ฮอด บ่ฮอดตรงนี้เนาะ เออ แต่ถ้ามันบ่ลงมาบ่ฮอดในจุดโซนนี้เนาะ แล้วมันขึ้นไปต่อเนาะ เออ ให้เรารอให้มันยืนเหนือโซนตรง ตรงที่เราเข้านี่แหละ เออ แล้วรอมัน retest เออ retest แล้วเราจั่งเข้านะครับผมในตรงนี้ แล้วเราจั่ง buy ขึ้นไปต่อนะครับผม แต่ถ้านี่แหละ อันนี้เป็นแผนสำรองอีกแผนหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดไว้เรียบร้อยแล้ว เออ อันนี้เอาฝากไว้กันนะครับผมเอออย่าลืมกันนะครับผมครับผม อันนี้ผมก็ลืมโซ่พอร์ตจริงนะครับผม อันนี้ที่ที่ผม เอส แอล หรือ ที พี ไป ให้โปร่งใสกันไปเลยนะครับผมเออสิ่งที่ผมบันทึกลงไปนี่เท่าใดเท่าใด เอส แอล หรือ ที พี เท่าใด เอาเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งพอร์ตจริงกันนะครับผม โอเคครับ นี่คือพอร์ตจริงนะครับผมพอร์ตจริงที่ที่ผม อันนี้เป็นออเดอร์ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวออเดอร์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่สองเอออันนี้เป็นออเดอร์ที่สองอันนี้เป็นออเดอร์ที่หนึ่งอันนี้เป็นออเดอร์ที่สองอันนี้เป็นออเดอร์ที่สามครับ เออ อันออเดอร์ที่สองนี่ ที พี ไปสามร้อยสี่เหรียญนี่นะครับผมตัวตัวที่สามออเดอร์ที่สามนี่หนึ่งร้อยสิบเก้าเหรียญนะครับผม อันนี้คือพอร์ตจริงนะครับผม อันที่มาเปรียบเทียบกับกับเอกับที่เราบันทึกลงไปนะครับผมเพื่อความโปร่งใสนะครับผม นี่นะครับผมนี่สิ่งที่ไปสิ่งที่บันทึกลงไปนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่ติดตามรับชมครับผม